One two three
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องมื้อนี้ยายน้อยมาบ้านนะจ้ะ ห่อข้าวต้มพี่น้องบุญ บุญกฐินพี่น้อง ห่อข้าวต้มแต่ยายน้อยห่อว่าเป็นดอกจ้ะ
นี่หน่อยปึกจ้า
เห็ดเห็ดหมกบ่งามแม่พี่น้อง
เอ็หน่อย
อ่ะพี่น้องนี่แหละพี่น้องเอ้ยบรรดา นี่ยายไพ่ยายไพ่ผ้าเพิ่นจ้ะยายไพ่ผ้าเพิ่นผ้าแสบ
อย่าไพ่ผ้ามวนผ้าแสบจ้า
อ่ายายไพ่ผ้ามวลผ้าแสบจ้ะ น้องสาวปากประแดกพี่น้องเว้าดูกระมูในบ้านเก่งที่สุดในปัตตภีนี่
หน่อยก็ไม่ได้หน่อย
บ่มีผู้ใดสู่นางเรื่องปากจ้ะ
โอ้กินแล้วค่ะสู้ๆ
อันนี้ร้านไผ่กับร้านสาวพี่น้อง
เอา
<coughs> นี่นะนางพันธุรัตน์
มาทายกับว่าสุภาพ
อ่ากระทายธรรมศาสตร์นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อจ้าพี่น้องมาบุญน้ำกันค่ะ มาบุญนะพี่น้องเด้อ
เออเดี๋ยวความสีความเป็นว่าเอาพวกผู้ชาย ว่าแล้วทำไมว่าแล้ว อึ้งหน่อย อึ้งบางอย่าง
นี่แหละพี่น้องเฮียนเฮียนใหญ่เฮียนใหญ่เฮียนใหญ่ชื่น เฮียนใหญ่ชื่นนั่นกกโพใหญ่ของยาย เฮียนยายน้อยจ้ะ
ตายสู้เราไปเอาผู้ใด
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ไปโซ่เรากลับมาเอาอีหยอ
พี่น้อง
บ้านยอ
มื้อนี้มาพบมาพอกับยายน้อยผ้าแสบในช่องยายน้อย Family อีกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องมากินข้าวปุ้นอยู่บ้านจ้ะข้าวปุ้นไม่ยายชื่นจ้ะพี่น้องจ้ะ อันทางนี้ลูกหลานก็กินข้าวคือกันจ้ะแต่ได้ยายน้อยกินข้าวปุ้น กินข้าวปุ้นพี่น้องข้าวปุ้นน้ำยาตีนไก่จ้ะ ผักกับบ่มีหยังจ้ะละ ซ้ำนี่ล่ะ <laughs> ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องว่าได้ไป กับบักลิ้นฟ้าจ้ะลิ้นฟ้า
ตื่นใกล้กิโลหนึ่ง
มาบ้านสองสามมื้อพี่น้อง
มีนางคำแพง
มาจะมากินน้ำกันแซ่บแซ่บ
มา
อ่ายายไพ่ผ้าเพื่อนมาละพี่น้องเอ้ยยายไพ่ผ้ามนผ้าแสบมาละเพิ่นไปวัดมาเพิ่นมาเตะเล่งเตงใส่หลานเพิ่น มาจ้ะมา
เอากินใกล้มาหน่อย ตักมาไม่ยา เอามาแม่จะขานี่ไปกินเงินตักเอาไปกัน
แซ่บแซ่บจ้ะ น้ำปลา
คือโลหนึ่งวัน เราจะใส่ นั่น
ผักกระแยง มีผักหยังกินมั้ยเนาะพี่น้อง
ดูละ
<coughs> ยายชื่นเอิ้นใส่หลาน
ทำแพง ทำแป้ง มากินข้าวมา แล้วกินและเต มันบ่กินข้าวหรอกเดียว
หลานไผ่ยายหน่อย
มันบ่ใครกินข้าวเนี่ย
มากินแม่จ้ะ บ่ขมพี่น้อง
โอ้ยบ่เปรี้ยว
ไม่ได้กินบ่ขม ยายหน่อย ไม่ได้ก็ไปหาพี่หาน้องอยู่นะจ้ายาก ไม่ได้ท่านมันไม่ได้ตอบคอมเมนต์พี่น้องซ้ำ ขอโทษจ้ะ ตอบสารนี่ด้วยพี่น้องเด้อ
อืม
มาเฮ็ดบุญจ้ะบ่ค่อยมีเวลามื้ออื่นก็จะสู่ขวัญหลาน
ของกล้องไม่แดงเลย
เอานี่ก็บอกไม่หน่อย
อืมจะไพ่ผ้ามวนผ้าแซ่บ
สวัสดีนะมีหน่อย
มามาจะไพ่ ไม่มาดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้าจะพาไปวัดมาจ้ะพี่น้อง เป็นผู้รักผู้ใหญ่อยู่ในบ้านก็มูเฒ่า
แม่บ้านประธานเมือง
<laughs> บ้านนี่เราก็กินเก่งแต่จะก็จะกินเหมือน อันน้ำยานี่ก็
บ่ บ่พอเดี๋ยวนี้
น้องเฮ็ด ขอยเฮ็ดออม อืม
นี่หน่อยไม่ได้เห็นหยังหรอกจ้ะ
ตื่นสวยจ้ะพี่น้อง
<laughs>
เอาจนรัดก็ข่อยดีก็ใส่เสียคล้ายๆกัน
เพิ่นบอกว่าคือบ่ให้เฮ็ดแล้วจังตื่นนั่นน่ะแล้วว่า ไอ้แล้ว
ฝากนะด้วยจ้ะพี่น้องเด้อ
พักยกไปเบิ่งของแต่สิมีเสียงดังนี่เด้อจ้าพี่น้องมาร่วมกันหลาย ยายไผเราไปเบิ่งข้าวต้มแล้วพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดข้าวต้มยายน้อยบ่ได้ยายน้อยฮ้อนะเพิ่นบ่เป็นดอก
ไปซื้อผ้าไม่
เฮ็ดหมงหยังก็บ่สร้างเฒ่าซื่อๆเฒ่าย้อนเกิดโดนพี่น้อง
เนี่ย
ตามือมันคือมันเปียก
เออโอเค
ตอนเที่ยงจังสิพาแม่กิน
กินข้าวเด้อละต้อม
ทำงานเหรอ
ผมจำปลาแซลมอน
ต้อมมากินข้าวเด้อ
คือปลาแซลมอนไม่แม่กินกับยายไผ่ อืมโคตรจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง
อยากกินลาบ
ขนมจีนกินย่ำไหนก็แซ่บย่ำนั่นแหละเนาะจ้ะ
ยาก็ฟักกินเปียง
บัวผ่านอิ่ม อิ่มหรอ เขาจะเพิ่มมันใส่
มันยายหน่อยกินลูกโดด
เอาเอ็นหน่อยคุณยัง จะหันว่าอย่าง จะหันว่าข่อยอย่างเอ็นหน่อย
แซ่บพี่น้องชอบ ลูกหลานมาเต็มบ้านพี่น้อง ลูกหลานก็ขึ้นมาให้เบิ่งคุณแม่นะจ๊ะ
โทษด้วยจ้าเสียงที่ว่าเสียงอันนั้นอันนี้เขาไปกันไป
คุณแม่สวัสดีนะคะคุณแม่คะ
สวัส
อืม <laughs> คุณย่าจ้ะคุณย่า
สวัสดีจ้า
แม่ยายหน่อยจ้ะแม่หน่อยยายชื่น
มาเด้อกินข้าวปุ้น
อ่ามาได้อย่างปุ่น <laughs> ธรรมชาติธรรมชาติบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะถ่ายบ่มีพื้นที่แม่จ้าพื้นที่มันยายหน่อยจัดบ่ทันนี่
แม่
มันแล้วแต่ละเลย
เสียงผู้นั้นผู้นี้เนาะพี่น้องเนาะลูกหลานมานำกันหลาย ผักบ่มีจ้ะ ไม่ได้ไปเก็บผักเกษตร ไม่ได้ไปเก็บผักกระถินริมรั้ว
ไป
อะไร เอาเจ้าไปก็ไปรถ
แซ่บจ้ะพี่น้อง โอ้ยนะ
กีฬา
ตอนนี้หน่อยกินอยู่นี่บ่ทันได้แปดโมงอยู่เด้จ้ะ
หมูเหนียว
แปดยัง
แปดแล้วกลัวเพิง
อ๋อแปดกว่าเครื่องพะนะจ้ะ
แปดเพิงแล้ว
น้อยไม่ได้เบิ่งนาฬิกาซ้ำ
แม่คือมากินหมากนี่ มาลินฟ้าขอกินเพื่อเป็น
ไม่แซ่บตัวมันขม
อ๋อ
มันกำลังหน่อย
เห็นทีแรกว่าแม่นลูกอีอันนั้นอีแพ็ก
ทั้งเพชรทั้งกินมักลิ้นฟ้าเข้าไปทั้งเพชรเนาะพี่น้อง
เอออยากคือกันเลยนะ
แม่ไม่คิดตา
เจ้า
บ่
มาเปียกนะ
อันอยู่เฮียนมาไก่กับบ่ได้ ว่าจะไปหามันมันหาย แม่
ข้าวปุ้นหลายซ้ำใดก็กินเมื่อพี่น้องของมักแหม่
ลาบหมูก็นะ
มักหมดยังไง เนาะ ข้าวปุ้นก็แซ่บตำปลาแซลมอนทั้งมัก
ให้ ข้ามเบิ่งอ่ะ
มื้อแรงสิพาพี่น้องไปแห่บุญจ้ะ
ใจสั่นดึดๆๆๆอยากให้
ยายหน่อยบ่อิ่มดอกยายหน่อยจะต่อเข่าอยู่กับซุปหน่อไม้เฮ็ดได้กินหลายแน่จ้ะบุญเนาะพี่น้องเนาะมันประเภทนี้มันคือก็สิคือกันอยู่นี่เนาะจ้ะ
กินลาบหมูด้วยเนาะค่ะลาบหมูให้
มาเด้อผู้ใดกิน
ลาบดิบไหม
กิน
ลาบเหนียวเหนียว
กินลาบหมูดิบให้พี่น้องเบิ่งพะนะ
ลาบเหนียว
พี่น้องไปกินยายหน่อยกินข้าวปุ้นกับข้าวได้จ้ะ เดี๋ยวนี้ก็กินให้กันละบ้า
เมื่อไม่แหนงเลยนี่
มา
แหนงมันเลย นี่แหนงมัน
อืม
ฮะแม่นเออไม่กินเบิ่ง
ใช้สูบยามัน
มันสูบเอาสิ
เขาเตรียมหน่อย
มันขึ้นที่ไฟสูบแทน
ก็นี่ล่ะ
ขึ้น น้ำใหม่นอนนี่ล่ะ
โอ้มันเย็นแค่น่ะ
เขาออกจากตู้เย็น
เมื่อเราจอยยายหน่อยจะกินต่อกอกสองแต่ยายหน่อยสิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ๊ะ
บ่มีแหนงดอกอยู่บ้าน
มื้อนี้ก็สิพ้อกัน
สูมาสิ
เดี๋ยวมื้อแรงยายหน่อยพาแห่บุญจ้ะ
อันน้ำใหม่สมมันสิ
ก่อนจากกันไปมื้อนี้ยายหน่อยขอฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ยายหน่อยพาแซ่บในช่องยายหน่อย
ว่าสิเสียงไก่ให้เราไม่สุก
Family เนี่ยนะจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสวัสดีค่ะ